ใครที่ได้รับผลกระทบ และต้องการความช่วยเหลือคนที่หมดกำลังใจแล้ว เขียนข้อความมาขอความช่วยเหลือที่ Facebook Page ของคณะก้าวหน้าเงินที่ระดมทุนจากคอนเสิร์ตครั้งนี้จะส่งไปให้ทุกท่านไปช่วยเหลือทุกท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับวันนี้วันเสาร์ที่2พฤษภาคม 2563 นะครับก็จะมาสอนนะครับทุกท่านทุกคนนะครับถึงการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงิน 3,000 บาทนะครับจากทางคุณธนาธรนะครับก็ได้มีการทำคลิปออกไป1คลิปแล้วนะครับที่ผมทำคลิปออกไปในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับว่ามีการแจกเงินนะครับโดยเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับก็คือวันที่1นะครับและวันที่2ก็มีการแจกอีกนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าความเคลื่อนไหวตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่แจกนะครับตรงนี้นะครับก็เป็น Twitter ของคุณธนาธรนะครับจึงรุ่งเรืองกิจนะครับนายเอกก็ต้องขอกล่าวไว้ตรงนี้นะครับว่า กับผมเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ได้มีการฝักใฝ่ทางด้านการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับก็เป็นวิจารณญาณของทุกท่านเองนะครับก็เห็นว่าหลายท่านเนี่ยมีความเดือดร้อนนะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามช่องของผมอยู่ในบางคนก็ไม่ได้รับเงิน 5,000 สักทีนะครับรอนานมากเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ทาง Twitter ของคุณธนาธรนะครับก็ ดุเดือดเหมือนกันนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับซึ่ง1ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เขาก็ได้ทวิตออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับซึ่งในระยะเวลาตรงนี้น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับของวันเสาร์ที่2นะครับก็บอกว่านะครับอย่าเพิ่งส่งกันเข้ามานะครับบอกว่าอย่าเพิ่งส่งกันเข้ามานะครับ ส่งข้อความเนี่ยนะครับเพื่อรับสิทธิ์นะครับอดใจรอสักนิดนะครับเขาจะมีกิจกรรมนะครับในช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับก็คือเวลา 1 ทุ่มวันนี้นะครับถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมเลยพิมพ์ข้อความไว้แล้วพอเวลา 1 ทุ่มเข้าไปที่เพจนะครับแล้วก็กดส่งข้อความนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการส่งนะครับว่าทำอย่างไรนะครับกิจกรรมที่เขาจัดเนี่ยนะครับก็คือจะมีการจัดคอนเสิร์ตเพื่อระดมทุนนะครับ ช่วยนะครับเหลือพ่อพี่แม่ป้าเนี่ยนะครับ ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับตรงนี้ ให้ได้เวลา 19 นาฬิกานะครับหรือเวลา 1 ทุ่มก่อนนะครับค่อยทำตามที่ผมบอกนะครับ 1 ทุ่มนะครับค่อยส่งข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปสอนกันเลยเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องพิมพ์อย่างไรและส่งตอน 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับหรือ ตอน 1 ทุ่มเนี่ยเข้าไปดูไลฟ์สดของเขานะครับแล้วก็ค่อยกดส่งข้อความเข้าไปนะครับซึ่งตอนนี้ที่รับชมคลิปอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งส่งนะครับให้ส่งตอน 1 ทุ่มนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปสอนกันเลยว่าทำอย่างไรบางคน มีมือถือแต่ก็ทำไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเอาไว้ให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับ นะครับเมื่อ ดูคลิปของผมนะครับก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีข้อความบอกนะครับว่า ด่วนคุณธนาธรแจกเงินหรืออาจจะเป็นชื่อคลิปนะครับ เป็นชื่อคลิปนะครับแล้วก็ เลื่อนลงมานะครับจะมีข้อความบอกว่า เข้ามาได้เลยที่นี่นะครับก็ให้คลิกไปที่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับถ้าใครใช้มือถือก็เอานิ้วจิ้มได้เลยนะครับซึ่ง การกรอกข้อมูลก็จะมีอยู่4นะครับ4อันนะครับนี่นะครับอันนี้ถ้าใครทำในคอมพิวเตอร์ผมก็ ขออนุญาตคัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาจิ้มตรงนี้แต่ถ้าใครไม่ได้ทำที่คอมพิวเตอร์นะครับก็ทำที่มือถือก็ได้นะครับให้จิ้มไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วมันจะพาทุกท่านเข้าไปสู่ inbox นะครับ ไปสู่กล่องข้อความนะครับไปสู่กล่องข้อความของ เพจนะครับคณะก้าวหน้าแล้วก็พิมพ์ข้อความส่งนะครับอันนี้ผมวางนะครับ วางปุ๊บนะครับก็รหัสก็ระบุไปแล้วนะครับว่าเป็น75นะครับก็คือ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับนามสกุลนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลนะครับใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ นะครับ นามสกุลด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่บัญชีธนาคารนะครับเลขบัญชีนะครับ ใส่เลขบัญชีไปนะครับ แล้วก็ใส่ด้วยนะครับว่าเป็นธนาคาร อะไรนะครับ ใส่ของท่านนะครับไม่ต้องมาใส่ของผมนะครับ แล้วก็ระบุเหตุนะครับ จริงๆก็ลบตรงนี้ก็ได้นะครับ ใส่รหัสเข้าไปอย่างเดียว เนี่ยนะครับก็น่าจะรู้ข้อมูลกันแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เหตุการรับเงินก็คือ ไม่ได้รับการเยียวยานะครับ ไม่ได้รับเงิน 5,000 บาท หรือเหตุอื่นก็ได้นะครับ ที่ท่านกำลังประสบอยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ กดส่งนะครับกดส่งได้เลยนะครับก็กดจิ้มที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดส่งข้อมูลเข้าไปนะครับก็จะมีการทำอยู่1 ก็จะเป็นรหัสนะครับ2ก็จะเป็นชื่อนะครับ3ก็จะเป็นเลขบัญชีนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็4ก็จะเป็น ไม่ได้เหตุผลนะครับ4ก็จะเป็นเหตุผลที่ว่า ไม่ได้รับเงินนะครับ 5,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เหตุผลท่านจะใส่เป็นเหตุผลอะไรก็ได้แล้วก็เอานิ้วมาจิ้มที่ตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับมันก็จะมีการส่งข้อความเข้าไปที่เพจของคณะก้าวหน้านะครับซึ่งตรงนี้ก็ ตอนนี้อย่าเพิ่งส่งนะครับให้ส่งตอนช่วงที่เขาไลฟ์สดนะครับ ซึ่งขณะที่เขาไลฟ์สดนะครับก็ สามารถ ไลฟ์สดได้นะครับไลฟ์สดได้นะครับตอนที่ดูอยู่ก็สามารถส่งข้อความได้เช่นกันนะครับนี่นะครับก็เป็นวิธีการนะครับ ง่ายๆนะครับส่งไปนะครับทีนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับซึ่งวิธีการลงทะเบียนส่งข้อมูลแค่ 4 อย่างเท่านั้นนะครับส่งข้อมูลแค่ 4 อันเท่านั้นก็สามารถ ได้รับเงิน 3,000 บาทในการช่วยเหลือได้แล้วนะครับซึ่ง หลายๆท่านนะครับ พิมพ์เลขบัญชีพิมพ์ชื่อบัญชีมานะครับทางที่คอมเมนต์ในคลิปนะครับแล้วก็คลิปก่อนด้วยนะครับซึ่งไม่ต้องพิมพ์มาในคลิปของผมนะครับให้ไปพิมพ์เข้าไว้ใน inbox นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจ ทั่วกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับด่วนจริงๆเลยนะครับล่าสุดนะครับธนาธรแจกเงินคนละ 3,000 ขั้นตอนตามนี้ไม่ต้องมีการพิสูจน์ความจนนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านายเอกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ได้ฝักใฝ่ทางด้านการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับนี่นะครับ ทางด้านธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับก็ได้โพสต์ทวิตเตอร์แจกเงินให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยเป็นการระดมทุนผ่านการจัดคอนเสิร์ต Mayday Mayday ของคณะก้าวหน้าโดยขอให้คนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับตรงนี้นะครับโดยข้อความประกาศระบุว่า เปิด การรับเงินรอบแรกณบัดนี้วิธีการขอรับเงินในรอบที่2รอบแรกรหัส24ปิดไปแล้ว นะครับให้ระบุนะครับ รหัส75แล้วก็ระบุชื่อสกุลนะครับระบุเลขบัญชีธนาคารระบุ เหตุนะครับ ที่จะรับเงินนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับว่าจะต้องกดเข้าไปที่ลิงก์ไหนนะครับว่าให้เข้าไปที่เพจนะครับของกลุ่มก้าวหน้าเนี่ยนะครับ ก็ทำตามนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้ด่วนจริงๆนะครับนี่นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ